เปลี่ยนหลอดไฟเบรกนะครับ Suzuki Swift นะ ผมจำได้ว่ามันเป็นหมุดกดเดี๋ยวผมดูก่อน โอเค มันเข้าอย่างนี้เราดึงออกนี้ได้ ไหมครับไม่ใช่ว่าสวนถอยนะเดี๋ยวมันหักนะ นี่อันนี้แปลว่าเปลี่ยนมานี่หมุดเขาหักไปแล้ว ข้างล่างหมุดเขาหักไปแล้วนี่เหลือแต่หมุดบนแต่ว่ายังดีนะเพราะมันน็อตมันยังล็อกอยู่ โอเคผมถอดนะครับนี่หลอดไหม้ละ
ถอยเนี่ยมันชัดเลยว่าสว่างก็คือ ไฟ
ใส่หลอดไปครับ
เป็น LED
แนะนำนะครับเราจับหลอดใส่ลงไปเสร็จแล้วใช่ไหมเอาผ้าเช็ดหน่อย ฮึบ
เหมือนกันมี
ผมไม่ได้ถือผ้ามาเล่นเสื้อเลยเนี่ยเอาผ้าเช็ดหน่อย พอหลังจากเช็ดแล้วเนี่ย
อย่างนี้เขาเรียกว่าหลอดธรรมดา
ห้ามจับแล้วนะครับเช็ดแล้วห้ามจับนะใส่เข้าไปคืนครับ
ความสว่าง
นะถามว่าทำไมต้องเช็ดเพราะว่ามือเราอ่ะมีน้ำมัน พอมือเรามีน้ำมันปุ๊บพอไฟอ่ะใช้งานอ่ะใหม่ๆมันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอายุการใช้งานมันจะสั้นลงนะครับ ให้เช็ดทำความสะอาดหน่อยน้ำมันมันจะได้ไม่เกาะที่หลอด ตรงที่น้ำมันมันเกาะเนี่ยเวลาหลอดมันร้อนมากๆอ่ะมันก็จะไหม้อยู่แต่ตรงนั้นอ่ะแล้วมันจะทำให้การใช้งานหลอดไฟเนี่ยอายุสั้นลงนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ไฟหรี่ครับ ติดไหม ไฟหรี่ติดไหม โอเคผมดับไฟนะอันนี้ไฟเบรกนะ โอเคเรียบร้อยครับ